มาค่ะ มาดูกันค่ะว่าห้องน้ำญี่ปุ่นมีส่วนประกอบอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะหมุนไปรอบตัวตั้งแต่ประตูทางเข้านะ ก็จะมีประตูมีอยู่แล้วค่ะประตูมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีตามปกติเลยก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้นะก็จะมีข้างบนผ้าเช็ดตัวข้างล่างเป็นผืนเล็กสำหรับเช็ดหน้าเช็ดผมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีคอนเซนต์ตัวมีเป็น ตัวเต้าเสียบตรงนี้ให้ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำนะก็จะมีอะไรบ้างเอามีแปรงสีฟันนะมีตัวอันนี้ของคุณผู้ชายนะคะคืออะไรนะมีโกนโกนไว้โกนหนวดอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมี body towel ก็จะเป็นผ้าสำหรับเช็ดตัวนะผ้าหมายหมายถึงว่าเวลาเราอาบน้ำเราเช็ดถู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 ขี้ไคลนะคะก็คือตัวนี้เนาะแล้วก็อ่ะอันนี้ก็จะมีให้สองเซตเนาะ แล้วก็จะมีนี้ hair brush นะก็คือแปรงหวีผมนั่นเองนะแปรงหวีผมนะคะแปรงหวีผมหวีหวีผมมันคือหวีนั่นแหละเออนะ hair brush นะคะ โอเคจะมีทั้งหมดอย่างละสองชุดด้วยกันนะแล้วก็จะมีแก้วสองใบนะเพราะปกติแล้วญี่ปุ่นห้องน้ำน้ำในห้องน้ำไม่สามารถกินได้คือน้ำจากก๊อกสามารถกินได้ก็สามารถใช้นี่ได้หรือใช้นี่ในการแปรงฟันอย่างนี้ก็ได้แล้วก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดทั้ง hand cream face cream อันนี้ใช้ล้างหน้าล้างมือได้นะมีสบู่เหลวนะคะ body soap นะมี conditioner ที่เป็นครีมนวดแล้วก็มีแชมพูนะแล้วก็อันนี้ก็จะมีปกติแล้วในอ่างอาบน้ำญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะก็จะมีเป็น bathtub นะก็คือเป็นเราเข้าไปยืนเอาตัวเราเข้าไปยืนในนี้เนาะแล้วก็ใช้ shower ในการอาบหรือว่าเราอาจจะปล่อยน้ำออกมาตรงนี้นะคะแล้วก็ให้มันเต็มสำหรับแช่ในตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีม่านกันกระเด็นนะก็จะเป็นม่านหน้าตาประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นม่านสีประมาณนี้นะคะเวลาใช้ม่านอย่าลืมนะทุกคนเอามันไว้ข้างในนะอย่าเอามันไว้ข้างนอกนะเพราะบางคนไม่รู้จะเอามันไว้ข้างนอกน้ำมันก็จะไหลออกมาข้างนอกมันก็จะเลอะเฉอะแฉะเฉอะแฉะไปหมดแล้วก็ตรงนี้ปกติแล้วตรงนี้ไม่ใช่ใช้ไปเช็ดอะไรนะคะคือผ้าเช็ดเท้าเนาะส่วนใหญ่เขาจะวางไว้แถวๆนี้เวลาเรามาตอนแรกแล้วก็โอ้ตรงนี้พอเวลาเราลงจากเอ่อเวลาอาบน้ำเสร็จมันจะเปียกใช่ไหมเราก็เหยียบตรงนี้เพื่อทำความสะอาดให้มันเช็ดให้มันแห้ง แล้วก็หันกลับมาด้านหลังก็จะเป็น อุปกรณ์สำหรับการทำละชำระล้างนะเวลาที่เราเข้าห้องน้ำเนาะก็จะมีทั้งปุ่มกดกดน้องก้นกับน้องอีกด้านหน้าอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้จะเป็นประมาณว่าเอออะไรเนี่ยเอาความเร็วความเร็วในการทำความสะอาดไม่ใช่ความเร็วเด็กเขาเรียกความแรงนะความแรงประมาณนั้น มีการทำความสะอาดตัวหัวฉีดได้ด้วยนะเออกดทำความสะอาดหัวฉีดประมาณนั้น อันนี้เป็นอุณหภูมิ ตูดที่นั่งเราประมาณว่าอยากให้ตูดอุ่นตูดร้อนแค่ไหนก็สามารถที่จะแบบใช้ตรงนี้ได้นะกดตรงนี้ได้นะ ก็มี high กับ low มีภาษาอังกฤษให้ก็จะค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็จุดที่สำคัญที่สุดคือบางทีฉีดก้นไปแล้วอ้าวมันปิดยังไงก็คือปุ่มแดง stop นะ stop stop ไปได้เลยนะแล้วก็จะมีทิชชู่ที่เป็นสำรองให้สองอันแบบนี้นะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทิชชู่ญี่ปุ่นนะคะสามารถทิ้งเข้าไปในชักโครกได้เลยนะคะเพราะทุกคนไม่ต้องหาขยะนะเพราะถังขยะที่ญี่ปุ่นจะประมาณนี้ไซส์จะเล็กมากเลยนะคะคือเขาแทบจะไม่อยากให้ทิ้งขยะนะคือขยะในห้องน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวทิชชู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทิชชู่สามารถทิ้งเข้าไปในตรงนี้ได้เลยคือ flush ทิ้งเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมันหาอันนี้ไม่เจอคืออะไรเอ่ยปุ่มแบบนี้ทุกคนมันคือปุ่มเปิดปึ๊บนี่ flush ลงไปนะก็คือกดปุ่มกดน้ำนั่นเองนะแล้วก็จริงๆแล้วที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขามักจะให้เราปิดฝาอันนี้ก่อนที่จะ flush นะคะเพื่อป้องกันการกระเด็นอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆโอ้เสียงดังเชียว <laughs> ในห้องน้ำสไตล์ญี่ปุ่นแบบ แบบไม่ได้แพงมากราคาจับต้องได้ค่ะทุกคนบ๊ายบาย